ค่ะ ดีใจลูกค้ามาหา ค่ะก็บ่ทันได้เห็นหลายอยู่
เออ แม่แดงเพิ่นย้ายมาพี้เด้อ ร้านเมี่ยงปลาแม่ อิหยังเกาะ ปังปอน
ข้างปากคลองผ้าใบ
เออ ข้างปากคลองผ้าใบ ถ้าแม่นเฮามาแต่เดชก็ขึ้นโนนมาก็อยู่ข้างซ้ายมือ ถ้าเห็นอิงสวนรีสอร์ทอยู่ข้างขวา หรือว่าสวนน้ำเก่านะคะ สวนน้ำเดชอุดม โอ้ย อยู่ข้างขวา แนมซ้ายมาก็จะเป็นไอ้ร้านเมี่ยงปลานะคะ แนมเห็นร่มดอกสีน้ำเงินนี่นะคะ ขายตัวใหญ่ๆ นะคะ ขายตัวใหญ่อีหลี แบบว่า หมายถึงว่าให้เราอยู่ได้นานๆ ลูกค้าอยู่ได้ แล้วเพิ่นก็อยู่ได้คือกัน เฮาก็ต่างพึ่งพาอาศัยกันนะคะ
ขายไม่แพง ลูกค้าอยู่ได้ แต่ว่าแม่ค้าอยู่
อยู่ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> โอ้ย จะเหมือนกัน
ดีใจ ดีใจลูกค้า โอ้ย ง่ายมากก็บ่บอกกันมาแต่บ่ได้บอกอีหลีเลย
เออ
โอ้ย เบอร์ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่นำมา ว่าแม่นสิแถมปลาให้ลูกค้าซื่อ
ๆ เบอร์โทรนี่เนาะ 0828508363 มาอุดหนุนได้เด้อค่ะ เพิ่นก็อยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่ล่ะ อ้าว ซอยเพิ่งพาอาศัย เฒ่าแก่ใด
เฒ่าแก่
ฮะ
แก่
ไผ บางทีละสดใหม่
เล่าอยู่
เออ เป็นชุด เป็นชุด เฒ่าแก่ผู้หญิงบ่
ผู้ชายที่สูงๆ ขาวๆ
ไผวะ
เกี่ยวกับ
เออ นั่นปลานิลสดก็บ่แพง โลละ 75 อันกะว่า 153 บาทจังซี้ เพิ่นก็บ่ เพิ่นก็คิดแค่ 150 บาท อีก 3 เพิ่นก็บ่เอานะคะ ถือว่าดูแลกันไปนะคะ โอเคเนาะ มาอุดหนุนได้เด้อ สวัสดีค่ะ